สวัสดีครับ วันนี้เป็น All New นะครับ 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab นะครับ ตัวนี้จะ กระจกจะเป็นธรรมดานะครับ ก็ติดตั้งตัวกระจก ใหม่เข้าไปนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ก็ อันนี้ก็ ล็อกรถก็จะพับให้อัตโนมัตินี้ติดตั้งชุดพับกระจกอัตโนมัติด้วยนะครับผม ล็อกรถก็จะพับให้อัตโนมัตินะครับ คลายล็อกก็จะกางอัตโนมัตินะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวประกันรถขาดนะครับ ก็จะเป็นปลั๊ก Y socket เสียบตรงรุ่นเลยครับ อันนี้ก็ กระจกเบิกใหม่มือหนึ่งนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ตัวนี้12,500นะครับ กระจกนะครับ ใหม่พร้อมสีตรงรุ่นครับ มีขาวขาวมุก แล้วก็สีครีมสำหรับ Active หรือว่าตัว m ิ X นะครับ ก็สนใจไงทักมาได้ 0805803388 ครับ กระจกเบิกใหม่มือหนึ่งนะครับผม พร้อมสีตรงรุ่นนะครับ คลายล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติดปกตินะครับ ทางซ้ายขวานะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็มีเปลี่ยนแป้นสวิตช์ด้วยนะครับ พร้อมสวิตช์นะครับ อันนี้ก็พับกลางไฟฟ้าได้ปกตินะครับ เมนวลก็พับกลางไฟฟ้าได้ปกตินี้มาติดงานให้ลูกค้านอกสถานที่นะครับ พับกลางใช้งานได้ปกตินะครับ สวิตช์ก็ปรับเลนปกตินะครับ มีรับประกันให้1 ปีนะครับ งานใหม่มือหนึ่งนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็แป้นสวิตช์ตัวนี้ก็จะได้เป็นสวิตช์หัวโครเมียมแบบนี้นะครับ ของเราจะพิเศษกว่าเจ้าอื่นครับ หัวโครเมียมแบบนี้นะครับ ถ้าเดิมๆก็จะเป็นสีดำธรรมดานะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดไฟหรี่ก็จะขึ้นหมดทุกจุดนะครับ ก็สวยงามนะครับ ส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกเดิมนะครับ ติดรถมานะครับ จากศูนย์นะครับ จากโรงงานครับ อันนี้ก็เป็นตัว V นะครับ นี่ก็เป็นแป้นสวิตช์ตัวเก่านะครับ ก็เก็บไว้ให้ลูกค้านะครับ นี่ก็จะมีเปลี่ยนเป็น มัลติฟังชันครับ ซ้ายขวานะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ก็ มัลติฟังชันก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เซตให้หมดนะครับคีย์1คีย์2คนนี้ เป็นรถที่แบบว่าปลั๊กตรงรุ่นแต่ว่าตัดสายทั้งหมดนะครับ จะไม่ต่อให้เพราะรถรุ่นนี้จะไม่มีมัลติฟังชันมา ก็เดินสายต่อสายให้หมดนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็ พร้อมใช้งานทุกจุดนะ ไฟหรี่ก็ขึ้นปกตินะครับ พร้อมใช้งานทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เพิ่มเสียงก็ใช้งานปกติครับลดเสียงก็ใช้งานปกตินะครับ ครับ นี่ก็รับแก้นะครับ คันที่แบบไม่มีคีย์2นะครับ3ปุ่มล่างที่ติดมาแล้วใช้งานไม่ได้รับแก้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็มี V โครเมียมด้วยนะครับ เป็นงานแท้หลุดนะครับ ประมาณนี้ครับมันติตัวท็อปนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็พร้อมใช้งานสวยๆแล้วหล่อครับ พร้อมจบนะครับ จอลูกค้าติดมาอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ใช้งานปกตินะครับ เลื่อนเพลงต่างๆครับ ก็เซตให้ครบหมดนะครับ ก็มี ออปชันเยอะครับวันนี้ก็มีพับอัตโนมัติด้วยครับ กระจกเป็นตัวท็อปด้วยพร้อมพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ชุดนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติดปกตินะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม สีตรงรุ่นครับ กระจกใหม่มือหนึ่งครับ เบิก สนใจไงทักมาได้ 0805803388 นะครับ MU-X D-Max นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ สามารถจัดชุดอย่างนี้ได้นะครับ ก็สนใจไงก็ทักมานะครับ ผมมีขาวขาวมุก แล้วก็สีเทานะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ MU-X นะครับ ก็สนใจไงก็ทักมานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม